สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะวันนี้เราพบกันในเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับเราสี่คนรายงานตัวค่ะดิฉันอรุโณทัยสิริบุตรค่ะ
คุณธิดาชวนกุลค่ะ
ชุติมากุมารค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
เมื่อวานนี้ ไนน์ อีเลฟเว่น นะคะเป็นการย้อนเหตุการณ์ตึก World Trade ที่สหรัฐอเมริกาถล่มแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์สำคัญในไทยด้วยเช่นเดียวกันในกรณีที่ผู้บัญชาว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะวันนี้ก็จะมีการประชุมกันแบบเป็นทางการแล้วในสำหรับโผโยกย้าย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ได้มีการแถลงในส่วนของการจับชายชุดดำ
อืม
อ่าแล้วก็มีสถานีโทรทัศน์นะคะอยู่ช่องหนึ่งที่นำภาพที่ทางด้านของพลตำรวจเอก สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ค่ะ
ได้เปิด วี ที อาร์ การชุมนุมของคนเสื้อแดงที่สอชได้ทำไว้ตั้งนานมากแล้วนะคะให้สื่อมวลชนได้ดูกันแล้วก็มีหลายอย่างที่มันเป็นการตั้งข้อสังเกตณขณะที่การนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพยายามที่จะนำเข้าสู่ความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบเรียบร้อยแต่ทำไมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นการตั้งข้อสังเกตจากกรณีนี้เกิดขึ้นมากมายนะคะเดี๋ยวเราจะได้ลงรายละเอียดกันแล้วก็เป็นข่าวหลีดสำหรับวันนี้ของห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าของเรานะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะต่างประเทศก็ได้มีการย้อนเหตุการณ์กันไป สิบเอ็ด กันยายนใช่ไหมส่วนเมืองไทยก็มีความ
ค่ะ
คืบหน้าเกี่ยวกับคดีความนะคะก็ไม่ทราบว่าจะเป็นความคืบหน้าได้หรือไม่ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องมาติดตามกันเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมเกี่ยวข้องกันสืบโยงมาจนในตอนนี้
แต่ว่าเรื่องนี้นอกจากจะมาตั้งข้อสังเกตกันแล้วเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องเนื้อหารายละเอียดของข่าวด้วยนะคะเพราะว่าข่าวบางสำนักเนี่ยชี้ไปเลยว่าห้าคนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เอามาแถลงข่าวเนี่ยเป็นผู้ที่ฆ่าพลเอกร่มเกล้าแต่ว่าจริงๆแล้วมีส่วนพัวพันแล้วก็จะนำไปสู่คนที่ฆ่าพลเอกร่มเกล้านะคะเดี๋ยวค่อยมาลงในรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกัน
ค่ะ อ่า
ค่ะและอีกหนึ่งประการที่น่าตั้งข้อสังเกตสำหรับข่าวคราวนี้นะคะก็คือมีการเชื่อมโยงไปถึงคุณเปิ้ลกฤษสุดาด้วยนั่นเองก็มีการตั้งข้อสังเกตประเด็นนี้หลากหลายค่ะว่าในปีพศ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นคุณเปิ้ลได้เข้ามามีบทบาทในการเคลื่อนไหวกับกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงแล้วหรือยังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือทางตำรวจเขาพยายามชี้ว่าเขามีหลักฐานการโอนเงิน
อืม
ให้กับทางเนี่ยห้าคนนี้เพราะฉะนั้นประมาณว่าไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องของหลักฐานเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะแต่แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยมันใช่แล้วหรือไม่นะคะ
หลังจากนี้ก็มีประเด็นสังคมที่เราตามแต่ว่าประเด็นเรื่องความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะในวันนี้นะคะที่จะมีการแถลงนโยบายโดยนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช่แล้ว ค่ะ
ก็ได้ตั้งแต่ช่วงค่ำนะก็ออกมาแล้วแหละว่าสรุปแล้วจะมีการแถลงนโยบายทั้งหมด
อืม
สิบเอ็ด ด้านด้วยกันนะคะ
สิบเอ็ดด้านแต
ค่ะ
อ่า
่ระยะระยะทางเนี่ยระยะในการ แถลงนโยบายเนี่ยสั้นมากเลยนะคะเปรียบเทียบกับรัฐบาลอื่นๆที่ผ่านผ่านมาหลากหลายรัฐบาลนะคะ
ระยะเวลา ค่ะ
เป็นวันนะคุณชุติมาสมัยก่อนน่ะ
มี ใช่แต่ในครั้งนี้
เออ
ก็
นะคะตีเวลาน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามีเพียงยี่สิบสามหน้าเท่านั้น
ครึ่งชั่วโมงนั้นสำหรับในตัวนายกประยุทธ์ที่จะแถลงส่วนการอภิปรายหรือว่าตอบข้อซักถามเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
มอบให้เป็นหน้าที่รัฐมนตรีไปก็ตรงนั้นไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แต่เวลาที่คำนวณมาเนี่ยใช้สำหรับในการแถลงนโยบายของนายกคือแถลงเสร็จแล้วนายกไปเลยเพราะว่าต้องไปดูเรื่องน้ำท่วมต่อที่สุโขทัย
อืม ค่ะ ไปเลย เพราะว่า
แต่ในส่วนของการอภิปรายตอบข้อซักถามต่างๆเกี่ยวกับนโยบายเขาก็จะว่ากันต่อก็อาจจะใช้เวลาในส่วนนั้นพอสมควร
เห็นสื่อบางสำนักนำเสนอว่าประมาณสองชั่วโมงนะ
อืมแต
อืมที่จะใช้ในการอ่ภิปรายกัน
นายกรัฐมนตรีมีคิวขึ้นเครื่องบิน สิบสามนาฬิกาตรง
อ่า
ใช่อันนี้ก็เป็นส่วน
แต่ยังไงก็ตามเราก็ดูที่สาระในการแถลงว่าจะแยกส่วนแบบไหนอย่างไรอย่างที่ได้บอกกันว่าหนึ่งดูในการแถลงของนายกรัฐมนตรีด้วย
ใช่
ค่ะ
สองดูที่การทำหน้าที่ของสนชด้วย
ค่ะ
ที่หลายคนบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณ เรารู้แหละว่าสนชมาแบบไหนอย่างไร
อืม
แต่สนชอาจจะนึกภาพไม่ออกพยายามใช้จินตนาการเพื่อที่จะตัวเองเนี่ยเชื่อมโยงกับภาคประชาชน
อืม
เพื่อที่จะได้รู้ว่าประชาชนต้องการอะไร
ค่ะ
ส่วนการแถลงนโยบายโดยนายกรัฐมนตรีถ้าเห็นว่าอะไรที่ไม่ควรหรือไม่ใช่ควรที่จะมีการแสดงความแย้งกันบ้าง
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการทำหน้าที่ของสนชที่
เออ
อย่างน้อยๆก็ให้จินตนาการถึงประชาชน
ค่ะอ่าเรียกว่าถ้าเราจะมาดูลูปนะคะของวงจรที่จะนำไปสู่กระบวนการของประชาธิปไตยเนี่ย
อืมนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่อนข้างเกือบจะนะเกือบจะสมบูรณ์แล้วในการที่จะบริหารประเทศต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นเรามีรัฐบาลแล้วนะคะมีครม.ประชุมครม.ว่าด้วยเรื่องของนโยบายต่างๆที่รับมอบมาจากคสช.แล้วก็วันนี้จะมีการแถลงนโยบายโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ค่ะเห็นบอกว่าจะเริ่มมีการทำงานกันอย่างจริงจังแล้วหลังจากนั้นสปช.ก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างกันมากขึ้นนะคะเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วอ่าต้องต้องบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่จะใช้กันจริงๆนะคะหลังจากนั้นเมื่อเรามีรัฐธรรมนูญแล้วค่ะตอนนี้สกหลังจากที่พ้นกันไปเขาก็จะมีการแต่งตั้งแล้วเช่นเดียวกันเพราะว่าสกสมาชิกสภากรุงเทพเนี่ยนะคะที่มีกันอยู่ประมาณสามสิบคนเนี่ยพอพ้นไปแล้วทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เดี๋ยวจะนั่งหัวโต๊ะในการมาคัดเลือกกันนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็
สำหรับสมาชิกสก
เหมือนยกเลิกการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ไป นะคะสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่น
ก็ไปไปกันหมดเลย
อ่าก็เป็นการสรรหาทั้งหมดเลยอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะรวมในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยหรือไม่น่าจะรวมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะอืมอ่ะนอกจาก
ค่ะ นายกอบตอบจ
ค่ะเออ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเฉพาะสามสิบสกก่อนนะคะ
เฉพาะสกก่อนอืม
เพราะว่าที่อื่นเขาเพิ่งเลือกตั้งกันเสร็จไปไง
ค่ะแต่โดยธรรมเนียมแล้วที่ปฏิบัติผ่านๆกันมากี่ยุคกี่สมัยก็คือถ้ามีการ เปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นรัฐบาลในแนวข้าราชการแบบนี้ก็จะเป็นการยุติ
อ๋อเดี๋ยวนะ สมาชิกสภาเขต
สข
ค่ะ
สข
เออ ค่ะ
อันนี้
แต่ในส่วน
อันนี้สมาชิกสภากรุงเทพ
สกกรุงเทพใช่นะคะวันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่มีการดำเนินกันต่อไปนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีรายชื่อออกมานะคะนั่นก็คือในเรื่องของการคัดเลือกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชด้วยวันนี้กกตเองก็จะมีการส่งรายชื่อค่ะไปยังคณะอนุกรรมการที่จะคัดเลือกนะคะผู้ที่มีคุณสมบัติสิบเอ็ดด้านคือเขาตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสิบเอ็ดด้านในการพิจารณาคัดเลือกสปชสองร้อยห้าสิบคนวันนี้มีการส่งรายชื่อไปด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินข่าวคราวว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้นั่งสปชเพราะเห็นก่อนหน้านี้กกตเองออกมาให้ข่าวว่าจะไม่มีการแพร่งพรายในส่วนนี้เลยสองตุลาคมทีเดียวก็จะบอกว่ามีใครได้ติดรายชื่อเข้าไปนั่งเก้าอี้สปชกันบ้างนั่นเอง
อ่า
นอกจากนี้ประเด็นเรื่องของไมค์แพงก็ดูเหมือนว่าจริงๆในทางการซื้อขายในคนจะจบไปแล้วคือมีการเคาะราคากันเรียบร้อยโดยอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้บอกนะคะว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการลดราคาเหลือ
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้มีผู้สื่อข่าวไปถามที่ปปช. บอกว่าในกรณีนี้เนี่ยปปช.จะเข้ามาตรวจสอบได้ไหมปปช.ก็บอกว่ายังไม่มีผู้ร้องพอบอกยังไม่มีผู้ร้องนักข่าวก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ในความสนใจของประชาชนและสื่อมวลชนปปช.สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้เลยหรือเปล่าโดยที่ไม่มีผู้ร้อง
ค่ะ
อ่าปปช.ก็บอกว่ารายละเอียดยังไม่ครบถ้วนก็เลยยังไม่เข้าไปก็คล้ายๆกันนะคะเหมือนตอนเรื่องข้าวก็ไม่มีผู้ร้องเหมือนกันคือกรณีเปรียบเทียบทีนี้เนี่ยศรีสุวรรณจันยาออกมาตอกหน้าประธานเลยนะคะประธานของปปช.บอกว่าส่งเรื่องไปแล้วจะออกมาบอกว่าไม่ได้มีผู้ยื่นเรื่องร้องเรื่องนี้เข้าไปได้ยังไง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ้าว
นั้น
ถึงได้บอกว่าไม่เนี่ยมันเป็นมหากาพย์มันไม่จบง่ายๆนะคะแม้ปนัดดาจะหลุดแต่ปานเทพอาจแย่ได้นะคะ
โอ้แล้วงานนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าดาหน้ากันออกมาเยอะเลยนะเฉพาะของพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็หลายคนแล้วนะรวมไปถึงพลพรรครักเอ่ยของเขาด้วยทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกมาจี้เรื่องของไม้แพงหลวงปู่
ค่ะ
หลวงปู่ก็ออกมากับเขาด้วยนะคะออกมาเตือนไม่ว่าจะเป็นบอกแหละตอนนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เหมือนกับขี่บนหลังเสือ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ระวังเสือเนี่ยมันจะแว้งกัดได้
อืม
แล้วหม่อมหลวงปนัดดาเนี่ยอาสาเข้ามาแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะเป็นลิงแก้แหที่ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งเออ
ค่ะ อืม เอ อ
นี่ยังไม่ลืมไม่รวมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะเป็นสสกรุงเทพซึ่งทางคุณวิลาศเนี่ยก็ออกมาเรียกว่าแฉเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูในรายละเอียดกัน
ค่ะ อืม สรุปหลวงปู่ยังอยู่ดี
ยังอยู่โพสต์เฟซบุ๊กเลยนะ
ค่ะ
ยังอยู่ค่ะเพราะว่าเห็นเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ
กับกลุ่มขาหุ้นพลังปฏิรูปพลังงาน
ค่ะ
กับกลุ่มผู้บริหารปตทอะไรเงี้ย
อ๋อนั่งหัวโต๊ะเลย
เดี๋ยวเขาครั้งที่แล้วเขาเป็นพิธีกรเนี่ยนะ
อ๋อพิธีกรเท่านั้น
ดำเนินการตอบข้อซักถามของทั้ง
โอ้
อืม
ห้ามแหมห้ามศึกกันใหญ่เลยอ่ะ
เผด็จการมากอ่ะ
อืม
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วไม่เอาเอาประเด็นใหม่ประเด็นใหม่
อืม
หลวงปู่ครับหลวงปู่ไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วพูดแล้วเอาออกเอาออกอะไร
เป็นพิธีกรไงคะก็ต้องเป็นผู้จัดการจัดสรรว่ามีใครมีความเหมาะสมในการมาพูดในจุดนี้เวลานี้
เป็นพิธีกรเป็นผู้เป็นผู้ดำเนินรายการ ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของพิธีกรไป
นึกว่าซ้อมเป็นประธานสภา
ใช่เหมือนเลยดิฉันนึกว่าเอ๊ะนี่คือดิฉันฟังวิทยุดิฉันไม่ได้ดูทีวีไงเปิดมาถึงก็ได้ยินอ้าวคนต่อไป
ค่ะไม่เห็น
ว่ายังไง
อืม
เอาลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่เขาประชุม
เออ
แต่ระวังนะเดี๋ยวมีคนไปยื่นร้องเพราะประธานสภาคนที่ผ่านมานี่ก็ทำไปตามระเบียบนะ
อะไรกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตามระเบียบข้อบังคับมีคนเสนอยติให้ปิดการอภิปรายพอปิดไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายเป็นหอกย้อนกลับมาทำร้ายซะอย่างนั้นนะหลวงปู่ต้องระวังด้วย <laughs> ต้องดูด้วยว่าบางทีข้อบังคับในที่ประชุมเนี่ยมันใช้ไม่ได้
เอออ่ะพอหลวงปู่นี้เสร็จก็มีอีกหลวงปู่หนึ่งที่กำลังเป็นข่าวคึกโครมทางด้านสังคมก็ออกมาบอกแล้วนะคะก็เป็นข่าวพาดหัวของข่าวสดในวันนี้เดี๋ยวจะให้คุณกุณธิดาชี้แจงในรายละเอียดกันนะคะ
เออ อืม
เฉพาะเฉพาะเรื่องพระเนี่ยเดลินิวเนี่ยมีอยู่สามเคสด้วยกัน
อืม ค่ะ
สามข่าวเลยสำหรับวันนี้เฉพาะพระอย่างเดียววงการจีวรเนี่ยนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ติดตามในหน้าหนึ่งเดลินิวก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะไปติดตามกับคุณกุณธิดากันต่อเลยค่ะ
ลักษณะค้างหรือเปล่าคะมาที่หน้าคุณชุติมาอย่างเดียวคุณชุติมายิ้มเขินเลยนะ
อ่าค่ะสำหรับทางมติชนในเช้าวันนี้นะคะพาดหัวตัวใหญ่เลยเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของกรณีที่จะ ดันกฎหมายตั้งศาลปกครองนะคะโดยพาดหัวว่ายันทำโพลตุลาการแล้วเห็นชอบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะดันกฎหมายตั้งศาลปกครองในขณะที่พาดหัวรองถัดไปค่ะเป็นประเด็นใหญ่ครึกโครมเลยของเมื่อวานนี้กับการตั้งโต๊ะแถลงข่าวโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำชายชุดดำซึ่งกลัวไม่รู้ว่าเป็นชายชุดดำค่ะก็จัดชุดดำกันมาจริงๆเลยนะคะใส่เสื้อแขนยาวมีผูกผ้าสีแดงที่แขนนะคะมีมุมคลุมหมวก